จริงๆก็คลิปนี้ควรเป็น part ที่สองนะ แต่ว่าครั้งที่แล้วผมไปตายใน stream ก็เลย เอ่อ กลับมาเล่นคนเดียวอีกครั้ง จริงๆใน stream ก็อยากหาเพื่อนเล่นนะ แต่ไม่มีใครเล่นกับผมเลย <laughs> กลับมาที่เลเวลหนึ่ง เอ่อ นี่มันบ้านหลังเดิมหรือเปล่าเนี่ย อ่า สวัสดีครับ เจ้าเทคแมน เอ่อกรมสรรพากร เออไม่ใช่บ้านหลังเดิมด้วยดิ เอ่อ ถ้าจำ อี พี แรกเราเราไม่ใช่เริ่มที่บ้านหลังนี้นะ เราจะเริ่มเป็นฮอกวอตส์โอเค เจ้าของบ้านยังคงเดิมนะ แอคหล่อ ไอติดหล่อไงเราติดหล่อไง โอ้ยลากรถไปครับนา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  ชนประตูไปเลยนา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  เอ่อ มืดไปหรือเปล่าเนี่ย เปิดประตูหน่อยครับ มีใครอยู่ไหมครับ เอ่อ ด่งดงด่งดงชมุงกงตง เอ้ย เออ ตอนนี้เราชำนาญละ เราไม่เกรงกลัวต่ออำนาจมืดใดๆทั้งสิ้น <laughs> ครั้งที่แล้วสอนให้เราจำ ครั้งต่อไปสอนให้เราลืม คนพูดไม่เคยจำ คนฟังไม่เคยลืม โอเค รอบเร็วเลยนะ บ้านหลังนี้เราไม่เคยมา เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเรา เอ้ย โอเค คืออันนี้มันใช้มองอะไรวะ ยังไม่เข้าใจเลย ก็เก็บของก่อนเลยแล้วกัน เจออะไรก็เก็บอันนั้นนะ ไม่ได้ยากอะไรหรอก เจออะไรเราก็เก็บ เอ้ยประตูนี้เปิดได้ จำได้ว่าเปิดได้ เฮ้ย มีอะไรเปล่า ไม่มีเลยอะ เปิดประตูดีวะ ต้องสะบัดเมาส์ดีๆนะเฮ้ย เตาผิงไฟ อ่า เกิดตรงไหนวะเนี่ย โอเค อาจารย์เอ๋ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงไม้ลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะ ใช่ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ลูกใครวะเนี่ย ไม้ลั่นมาก ไม่มี ไม่มีเลยของมีค่า สวัสดีครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเป็ดอีกแล้ว โอ้สวัสดี อี พี แล้วนายเล่นเราไว้เลยนะ ไปไปไปเดี๋ยวนายมาช่วยหาของเราก็ได้เออ ฉันต้องการของมีค่าน่ะ นายพอจะรู้หรือเปล่าล่ะ รู้หรอ เฮ้ย นายพาฉันไปดูหน่อยสิ เป็ดมันมาจากทางนี้นะ อุ้ย นี่ไงของมีค่า โอเค เป็ดมันรู้จริงด้วยว่ะ เรา อุ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ แล้วมึงมาชนกูเองเพื่อน ชิบหายแล้วอ่ะ ตายเร็วชิบหายเลยตกมาเป็นอยู่ในกองขยะแล้วฉันขอโทษฉันขอกลับไปได้ไหมมา โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ด่านมันจะสุ่มเหรอ ไอ้เป็ดนั้นมันมาชนของผมเองแล้วมันก็แปลงร่างของมันเองไอ้บ้านหลังเดิมปะเนี่ย หรือว่าฮอกวอตส์อีกวะ คุ้นๆว่ะฮอกวอตส์ปะเนี่ย โอเคไม่ใช่บ้านหลังเดิมไม่ใช่ฮอกวอตส์ที่ไหนอีกวะเนี่ย แต่ที่แน่ๆเราต้องไปเก็บของเฮ้ยมีอะไรเปิดขึ้นมาอ่ะโถส้วมเหรอ โอ้ โอเคซูมโถส้วมไปเพื่อ ไปตึ๊ดต่อตึ๊ดต่อตึ๊ดต่อตึ๊ดตึ๊ดต่อตึ๊ดต่อตึ๊ดต่อตึ๊ด คุ้นๆว่ะ เราเคยมาไหมวะ เหมือนเคยเหมือนเคยเห็นนะ เหมือนเคยเห็นใน stream เลยน่าจะบ้าน stream แน่เลยบ้านหลังนี้นะ โอเค โอเค ไม่คุ้นว่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนละหลังกัน แต่เออ อุ้ย ไม่ของมีค่าเออ โมโหวะโมโหวะ ต้องรุนรถไปเฮ้ย ใครมา ตื่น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  ตื่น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 เบรกซ้ายโบกขวาโบกซ้ายโบกขวาเราตรงไปก่อนเอาไว้จอดตรงนั้นแหละ เราจอดขวางมันไว้ก่อนนะ นี่เปิดไม่ได้ นี่เปิดได้ เฮ้ยของดีของดีพี่เก็บไว้เถอะผมมีเยอะแล้ว โอเค โอเค โอเคอุ้ยอุ้ยหกร้อย หกร้อยไปเลย นิ่งไว้ ค่อยๆวางแล้วก็เปิดประตูนี้ ประตูมันเชื่อมกันโอเค ไปไปไปเก็บไว้เก็บไว้ โอเคประตูนี้ผมจะยังไม่ไปก่อนนะ <laughs> นี่อันนี้ได้อันนี้ได้ตุ๊กตา ซ้ายมันต้องมีว่ะ มีคนเดินอยู่อ่ะหวังว่าจะไม่เจอเจ้าเป็ดน้อยแล้วนะ จะเก็บไงวะเนี้ยกระโดดขึ้นนี่ เหมือนใครเปิดประตูมาวะ ใช่ไหม ไม่ใช่หรอก หูฝาดไปเองไม่มีหรอก คิดมากเราคิดมากเรามาคนเดียวเนี่ย คิดมากไปเพื่อน ไม่มีใครมากับเราหรอก อ่าไม่มีนะ โอเคตรงนี้ไม่มีตรงนี้หมดแล้ว อันนี้หมดแล้วในห้องนี้ก็หมดแล้ว ห้องนี้ล่ะตรงนี้อ๋อโอเคที่เดิม แสดงว่าเราต้องออกขวานะผมว่า ตอนนี้เอ้ย อาใช่ทางนี้ทางกลับ มีอะไรหรือเปล่าในกองไฟเนี่ย เอเราเข้ามาแอบได้แต่เพื่ออะไรข้างหน้ามันเป็นทางอย่างนั้นนะ เราต้องหาอีกหกดอลนะ ถึงจะ complete complete ไป เลี้ยวขวาอุ้ยตรงตรงไปอย่างเดียว นี่มีอะไรปะไม่มีเลยเหรอ ทำไมเข้ามาลึกเจอของน้อยจังอะ <laughs> เข้ามาลึกเจอของโคตรน้อยอะ ห้องมันแคบจังวะ อ๋อนี่มันหลังเดิมนี่ว่าใช่ไหม ที่เราเจอเป็ดนั่นไง ข้างหน้าข้างหน้ามีเป็ดอีกไหมเนี่ย เฮ้ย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  เจ้าของบ้านเหรอ ใช่เลยเจ้าของบ้าน ชิบหายแล้วมันมาทางนี้ไอ้นี่ไงตัวที่อยู่ในรูปอ่ะเฮ้ยมันดันของเราด้วยเหรอชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมีที่แอบไหมเนี่ย ที่แอบที่แอบ ตรงนี้ได้ไหม ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น ตัวเล็กที่สุด ตัวเล็กที่สุดไม่เห็น ไม่เห็นหรอก มันเห็นเหรอ ไม่เห็นเออไม่เห็น ทำไมพี่ไม่เดินไปทางนู้นอ่ะเออพี่เดินไปทางนู้นไป เฮ้ยเฮ้ยเฝ้าของเหรอ มันเห็นเหรอ นิ่งไว้ โหล ยิงมาดิ เก่งนักก็ยิงมา <laughs> เฮ้ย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  ไปละ ไปละ ไปละไปละ มันไม่ไปไหนเลย มันไม่ไปไหนเลย โอ้ตรงนี้เจอแน่เลย ไปไหนแล้ว มันคือเจ้าของบ้านนะเมื่อกี้ เนี่ยมันคือเจ้าของบ้านคนนี้ แล้วมันทางตรงด้วยดิ ทางตรงด้วยดิ เฮ้ยมีเพชรเฮ้ยมีของของเยอะด้วย ออกมาก่อนแล้วกันออกมาก่อนออกมาก่อนมันมาทางนี้นี่แหละผมว่า โอเค แล้วเราลุนรถไปคือรถมันยังเป็นบังเกอร์ได้อยู่ไงตอนเนี้ย รถมันเป็นบังเกอร์เลย ถ้าไม่โดนปืนยิงนะ กลัวมันมาขวาว่ะขวามันประชิดไง ไปขวาไม่มีซ้าย โอเคทางไกลทางไกล ครบหรือยังเนี่ย ห้าดอนห้าดอน เหมือนเสียงขวาวะไม่ใช่ อย่าหลอนอย่าหลอนอย่าหลอน เฮ้ยอย่าแตกตื่นอย่าแตกตูม เข้าลงมาเข้าลงมา จะไปขวาหรือซ้ายดีวะ ขวาก็ทางตรงอ่ะ โอเคเฮ้ย ใครอยู่มุมห้องนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ผีใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยของของ ของอยู่มุมห้อง ของใหญ่ด้วยแล้วผมจะยกยังไงวะน่ามีคนเดียว เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกัน ด้านหลังนี่คือทางออก โอเคประตูเปิดตรงนี้เหรอ ประตูเปิดตรงนี้เหรอ ก็คงอยู่ในนี้สินะ ก็คงอยู่ในนี้สินะ ปิดก่อนเลยแล้วกันปิดได้ไหม เออปิดก่อน <laughs> ประตูเปิดอยู่ในนั้นสินะ ก็คงอยู่ในนั้นสินะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อ อ๋อมันเป็นตุ๊กตาตบ เราต้องหามุมจับว่ะ มึงอย่าดิ้นดิ โอ๊ย กูจะได้ไหมเนี่ย หมดแล้วมั้งหมดค่าแล้ว หมดค่าแล้วเออกูตายกับมึงนี่แหละเออ เหมือนคนเหมือนมันอยู่ข้างนอกปะ โอ๊ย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 อะไรอะ ไอพวกเด็กเปรตเหรอโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยมันทำลายข้าวของ โอ้ของกูสาเก็บไอ้เหี้ย ของกูสาเก็บมึงทำลายของกูหมดเลยเหรอ โอ้ กูท้อ เก็บได้ไหมเนี่ย game over เก็บหายแล้ว มึงทำของกูพัง มึงทำของกูพัง มีอีกไหม มีอีกไหม ฮะ <laughs> มึงทำของกูพังใช่ไหม โอ้โหของพังหมดเลยคุณผู้ดู มีอะไรบ้างเนี่ย โอเค ขวดไวน์ปีสองเก้า อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอ่ะเอาไปดื่มด่ำกับเพื่อนๆได้ เพื่อนๆผมมีไวน์มาให้เพื่อนๆผมมีไวน์ของสองแปดเก้ามาให้มันมีแต่สองแปดห้า สองแปดเก้าที่ไหนอีกอะ ของกูเหลือกี่บาทแล้ววะเนี่ย ห้าจุดกว่าโหแม่งทำลายของกูหมดเลยวะ มันมาจากทางด้านหลังใช่ไหม อยากรู้จริงว่ะห้องนี้ไม่น่ามีหรอกมั้ง โอเค โอเคห้องน้ำ ไปต่อห้องฝั่งนู้นอีกว่า อุ้ยหนึ่งดอลกว่านี่ อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้เล่นอันนี้ได้เล่นเลย อันนี้ได้เล่นอย่าเจอนะ โอเคเรื่องเงียบเรื่องเงียบ เจ็ดกว่าหูขาดอีกเจ็ดเซนน่ะ เจ็ดเซนคุณผู้ดูอุ้ยอุ้ย เชี่ยอยู่ไหนวะอยู่หลังเหรอ เออใช่ใช่อยู่ด้านโอ้ยโอ้โห แม่งยิงกูไกลเกินอี